วันนี้จะไปปารีสนะคะ ก็เลยปั่นจักรยานออกมาจากบ้าน ที่สถานี อันนี้คือสถานีรถไฟที่เราจะเข้าปารีสนะคะ แล้วตรงนี้เขาดีมากเลยอะเขาเพิ่งมาติดตั้งมันเป็นที่จอดรถจักรยาน แบบว่า อันนี้ก็คือไว้เติมลมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดจักรยานของเรา แล้วก็ที่ล็อกเราต้องเอามาเอง อันนี้ก็มีที่ล็อกอยู่ในกระเป๋าอ่ะจะโชว์แต่อยู่ไหนล่ะ อยู่ในกระเป๋านะคะ ที่ล็อกแล้วก็เสบียงนิดหน่อย เดี๋ยวหนูล็อกล้อก่อน นี่นะคะ เราก็ล็อกล้อเราไว้เรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายมาก คือบ้านนิวอะถ้าเดินมามันก็จะประมาณ20 15 ถึง 20 นาที พอมีจักรยานอะมันเดินเร็วมาก แล้วตอนเย็นนิวต้องกลับค่ำก็มากับจักรยานตอนเย็นอะมันลง ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะลงจากที่สูงอะ <laughs> เออมันเป็นเนินเนาะตอนมาคือขึ้นเนินมา ตอนกลับอะมันคือลงเนินไปมันก็จะแบบชิลเลยไม่ต้องปั่นเร็วมากๆ